ในสถิติที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จในการปรับรูปร่างกับหมอกล้าเนี่ยคือคนที่มาติดตามผลอย่างต่อเนื่อง อ๋อเราต้องมารอเจอหมอใช่ก็คือทุกรายต้องพบแพทย์ทุกรายเพราะว่าสิ่งที่ทำนี่มันค่อนข้างซับซ้อนการติดตามต่อเนื่องเนี่ยก็เพื่อคอยถามอาการต่างๆนะครับดูสัญญาณชีพต่างๆนะครับหรือว่าดูเรื่องของน้ำหนักดูเรื่องของสัดส่วนว่ามีการปรับไปในทางที่ดีไหมหรือถ้ามีความช้านะการรักษาเริ่มช้าเราจะปรับยังไงให้มันเหมาะสม รวมถึงการแนะนำนะครับเช่นบางคน การรับประทานอาหารการออกกำลังกายหรือว่านอนไม่หลับอะไรเงี้ยพวกนี้เราก็จะมีการรักษาที่เหมาะสมกับแต่ละคนเพราะว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยอาจจะตอบสนองต่อการรักษาต่อโปรแกรมปรับรูปร่างได้ไม่เหมือนกันบางคนตอบสนองดีบางคนตอบสนองไม่ดีก็คือต้องคอยมาเจอกันเรื่อยๆเพื่อปรับให้อัตราในการปรับรูปร่างเป็นไปด้วยดีอยู่เสมอในสถิติที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จในการปรับรูปร่างกับหมอกล้าเนี่ยคือคนที่มาติดตามผลอย่างต่อเนื่อง นะครับบางคนเนี่ยเริ่มต้นจาก100กิโลกรัม แล้วเหลือ45กิโลกรัมเนี่ยก็มีจริงนะครับหรือบางคนอาจจะเริ่มจาก80 90จนเหลือเนี่ย50 60ก็มีเยอะเลยครับ